Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เกลียดชังความบาปจนตัวสั่น สุภาษิตบทที่แปดข้อที่สิบสาม ความยำเกรงพระยาเวห์คือการเกลียดชังความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหอง และทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง คริสตจักรในยุคสุดท้ายพูดถึงความรักของพระเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ลืมสอนถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง พระองค์ทรงเกลียดความเย่อหยิ่ง ความทะนงตน ทางชั่วร้าย และปากที่พูดคำโกหก ถ้าเรารักสิ่งเดียวกับที่พระเจ้ารัก แต่ไม่เกลียดสิ่งเดียวกับที่พระเจ้าทรงเกลียด แสดงว่าเรายังไม่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง คำพูดนี้เหมือนดาบสองคมที่ตัดทะลุหัวใจของคริสเตียนที่เฉยเมยต่อความบาป ในยุคที่คนเรียกความชั่วว่าดี และประณามผู้ที่พูดตรงว่าไม่มีความรัก พระเจ้าตรัสเรียกเรากลับคืนสู่หัวใจของการยำเกรง คือความเกลียดชังบาป ไม่ใช่แค่การรู้ว่าบาปคืออะไร แต่เป็นการปฏิเสธมันจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ คนที่ยำเกรงพระเจ้าอย่างแท้จริง จะไม่หัวเราะกับมุกลามก และไม่เพิกเฉยต่อการโกงเล็กๆ จะไม่ประนีประนอมกับบาปในชีวิตส่วนตัว เขาจะกลัวจนตัวสั่น เมื่อรู้ว่ามีสิ่งใดในชีวิตที่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย ความยำเกรงไม่ใช่แค่การยกมือในคริสตจักร แต่คือการใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสำนึกว่าพระเจ้าเฝ้าดูอยู่ และเราต้องดำเนินชีวิตให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่เพื่อจะรอด แต่เพราะเรารักพระองค์มาก จนไม่กล้าทำให้พระองค์เสียพระทัย วันนี้อยากรู้ว่าตนเองยำเกรงพระเจ้าจริงหรือไม่ ให้ดูว่าเราเกลียดชังบาปมากเพียงใด ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จุดไฟในใจเราให้ลุกโชนอีกครั้ง เพื่อเราจะเป็นคนของพระเจ้าในยุคที่ไม่มีใครกลัวพระเจ้าอีกต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ